ร้านไฮด้าช็อปร้านบริการรับกดผลและ game pass ในเกม Blox Fruits และยังมีบริการกด gem ใน map All Star Tower Defense และราคาสุดคุ้ม แถมยังมีบริการรับฟาร์ม map ต่างๆอีกต่างหาก หากสนใจคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับผมเอาละครับผมก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมกันทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ผมนะครับเนยเช่นเคยนะครับผม วันนี้เราไม่ได้อยู่ในเกม Roblox ใน map All Star Tower Defense นะครับแต่ว่าเราอยู่หน้า ครับคุ้นเคยเลยครับหน้า tier maker นะครับผมก็คลิปนี้จะเป็นการจัดอ่า meta ตัวละครนะครับผมจริงๆเนี่ย meta ตัวละคร patch นี้คือขอบอกกันว่า patch นี้มันค่อนข้างที่จะมาได้สักประมาณครึ่งหนึ่งและครึ่ง patch แล้วก็อีกไม่นานนะครับผมน่าจะสัปดาห์นี้ไม่ก็สัปดาห์หน้าที่ All Star จะอัปเดตครับผมก็คือผมก็ว่าเออไหนๆก็มันก็จะเปลี่ยนแล้วเรามานั่งจัด tier กันอีกกันดีกว่า <laughs> แล้วผมผมว่าผมการผมชอบการจำคลิปจัด tier นะเพราะว่ามันเป็นคลิปที่แบบดูแบบเออดูไอ้นี่ดีอ่ะเขาเรียกว่าแบบ <laughs> มันดูไอ้นี่ดีมันไม่ต้องแบบ เอ่อทำอะไรเยอะก็แค่เอาภาพตัวละครมาลากใส่กรอบใส่กรอบใส่กรอบอะไรอย่างงี้ใช่ไหม <laughs> มันดูง่ายดีผมแล้วก็คนดูน่าจะชอบกันด้วยสำหรับผู้เล่นใหม่เนาะก็บอกเลยว่าคลิปนี้เนี่ยเป็นการจัด tier แบบความคิดเห็นส่วนตัวของผมล้วนๆนะครับผมก็ใครที่คิดเห็นไม่ตรงกันกับผมก็ไม่ต้องแปลกใจครับผมว่าเราคิดไม่เหมือนกันเนาะครับผมแต่ผมจะพยายามจัด tier ให้มันดูใกล้เคียงกับ meta ปัจจุบันนี้เนี่ยมากที่สุดกันครับผมโอเคให้ผมก็รับชมคลิปเลยครับผมไปเรามาเริ่มกันที่ตัวแรกนะตัวแรกเป็นอ่านานามิใช่ไหมนานามิอ่าเป็นตัวอัปเดตใหม่ใน patch นี้เพราะว่ามันเป็นตัวที่มันเป็นตัวที่อ่าตีช้าผมแต่ว่ามันเป็นตัวปั๊ม damage ที่ค่อนข้างที่จะดีครับผมคือมันเก่งแหละ ผมจะให้มันอยู่ใน tier คือมันก้ำกึ่งระหว่างอยู่ A กับ B อ่ะผมให้ ผมให้ A แล้วกันเนาะนานามินะครับผมส่วนต่อไปโอซุปโอซุปห้าดาวผมให้อยู่ tier B นะครับผมเพราะว่ามันเป็นตัวตีอ่ามันเป็นตัวตีอะไรนะตีพื้นมาแต่มันตีค่อนข้างที่จะเบาครับผมผมว่าผมให้อุซบเนี่ยอยู่ B กันคลิปนี้อาจจะดูเร็วๆนิดนึงนะครับผมเพื่อที่จะอ่าเขาเรียกว่ามันจะได้ไม่อ่าไม่เสียเวลาคลิปเกินไปนะครับผมผมก็จะมาจัด tier อะไรอย่างเงี้ยแหละมาต่อไปผมออไหมอ่าไม่ต้องพูดเยอะเนาะไป C อามินเป็นตัวอ่าอามินผมอธิบายก่อนว่าอามินเนี่ยเป็นตัวที่ปั๊ม damage ถามว่าดีไหมมันก็ดีนะเพราะว่าเหยียบทีละแสนใช่ไหมท้าแปดสิบเต็มแต่ว่าระยะที่ค่อนข้างสั้นแถมเหยียบที่ค่อนข้างจะนานผมจะให้อยู่ tier B แล้วกันโอเคต่อไปเป็นหนวดดำห้าดาวครับผมหนวดดำห้าดาวผมจะให้อยู่ tier B เหมือนกันโอเคเพราะว่ามันเป็นตัวตีมันเป็นตัว ตี เอ โอ อี แต่ว่ามันมันติด slow ครับผมแต่ว่ามันจะแบบ คือมันตี เอ โอ อี มันแคบแต่ว่ามันก็ตีเร็วแต่ว่ามันมันไม่ slow ด้วยสิต่อไปครับผมกิลกาเมสผมกิลกาเมสผมบอกเลยว่ากิลกาเมสได้ยังเป็นยังติด meta อยู่ถึงณปัจจุบันนี้ผมจะให้อยู่ tier อ่าอยู่ tier S แล้วกันเพราะว่าผมจะไม่ให้มันผมจะไม่ให้มันอยู่ S นะเพราะว่ากิกาเมสเนี่ยผมว่ามันดีแค่ตอนต้นเกมครับผมมันดีแค่นั้นจริงๆครับผมแล้วหลังจากปลายเกมผมก็กิกาเมสผมว่าไม่ค่อยได้ใช้แล้วผมก็ให้มันอยู่ tier S เนาะ ต่อไปอ่าเป็นหนวดดำหกดาวหนวดดำหกดาวเนี่ยผมจะให้อยู่ tier must have หรือว่า tier ที่ต้องมีจำเป็นต้องมีครับผมผมบอกก่อนนะเออผมขออธิบายก่อน tier C คือตัวที่อ่าไม่ค่อยเก่ง B คือ ไม่ค่อยเก่ง ไม่เก่งเหมือนกัน B คือแบบประมาณนั้นอ่ะเออ A ก็คือใช้ได้ S ก็คือเก่ง เอส เอส ก็คืออ่าเทพ ส่วน tier must have เนี่ยคือ tier ที่เราต้องละครเป็นตัวประเภทที่เราต้องมีครับผม ครับผมต่อไปอาคาไม่ใช่อาคาเฮนุอันนี้ฟูจิโทระป่ะเออฟูจิโทระผมจะให้อยู่ tier C นะครับผมเป็นเป็นตัวที่ผมไม่ค่อยแนะนำให้เอามาเท่าไหร่เนาะไคโดไคโดเป็นตัว Infinite นะครับผม Infinite ผมจะ ให้อยู่ tier C กันโอเค ต่อไปซาเนมิซาเนมิเป็นตัวตีพื้นที่ตีเร็วครับผมแต่ตีเป็น เอ โอ อี แบบโคนเนาะซึ่งมันตีไกลแล้วก็เป็นตัวที่ทางผู้เล่นใหม่ผมคิดว่าพอที่จะ ใช้ได้อยู่ในระดับหนึ่งนะครับผมผมจะให้มันอยู่ tier B แล้วกันเนาะโอเค ต่อไปดีโอบันโดเอ้ยทำไมสีดาวมาได้ไงเนี่ย <laughs> คนทำนี่อะไรเนี่ยแล้วเป็นดีโอบันโดผมไม่อ่าสีดาวไม่เกี่ยวเนาะมาอยู่ tier C ไปโอเค ส่วนอ่าไอ้นี่อ่าในเรื่องนารูโตะหมาดำผมให้อยู่ tier C นะครับผมมันไม่ค่อยได้ใช้ เอเลนเอเลนเหมือนกันเอเลนอยู่ tier C ฮอกมาอยู่ tier C เหมือนกันเรื่องของคู่ห้าดาวผมให้อยู่ tier C เหมือนกันครับผมอ่า <laughs> tier C รัวๆผมบอกเลย อ่าก่อนห้าดาวไม่ไม่เก่งเลย มันอัพแพงแถมก็ไม่ค่อยแรง ไอ้แรงแหละแต่มันตีช้า ผมให้อยู่ tier นี้แล้วกันเนาะโอเค ต่อไปจีนี่จีนี่ไปเหมือนกัน จินเบจินเบเนี่ยจริงๆมันเป็นตัวที่หาไม่ได้แล้วแต่ว่าไป ต่อไป Golden Freezer ผมบอกเลยว่า โอ้โห Golden Freezer นี่มันเก่ง ปรับหลังจากที่ปรับมาใหม่มีออฟ Golden Freezer ปรับ Golden Freezer ให้ตีไกลมาก ผมว่า Golden Freezer ในปัจจุบันนี้ไม่ถึงกับเก่งครับผม แต่ว่าพอเก่งแบบใช้ได้เลยครับผมเอาไว้ผ่าน story เอาผ่านอะไรอย่างนี้ สบายเลยครับผม ผมจะให้อยู่ tier S S นะครับแปลว่า S S นี่คือ High Damage หรือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างจะ แหวงนะครับผม <laughs> โอเค ต่อไป ที่แต่ท่านของสงครามให้อยู่ tier C เหมือนกันครับผมเป็นตัวจากไทเอลเนาะคริโตห้าดาวอยู่เหมือนกัน บูมาเป็นตัว must have ครับผม เป็นตัวฟาร์มเงินที่ต้องมีครับผมบูมา เป็นตัวที่ฟาร์มเงินที่เราสามารถใช้ได้ทั้ง Story Infinite Trial Raid Challenge ใช้ได้หมดเลยครับบูมาเป็นตัวที่ดีมากครับผม ต่อไปอิจิโกะห้าดาวครับผม มันเป็นตัวที่หามาได้แรงกันนั่นแหละ แต่ว่าจริงๆมันไม่เก่ง มันไม่เก่งเลยนะ <laughs> ผมมาอยู่ tier C แล้วกันเนาะ โอเคไป tier C ฮึบโอเค ต่อไปอิจิโกะหกดาว มันก้ำกึ่งระหว่างกากกับเก่งอะ <laughs> มันเป็นตัวหกดาวที่ถ้าเราอัพเต็มเนี่ยจริงๆเนี่ยมันเป็นตัวที่ damage สูงนะ ผม คือผมอยากให้อยู่ tier high damage นะ แต่ว่า ผมให้อยู่ tier S แล้วกันเนาะ มันไม่ได้เก่งขนาดนั้นครับผม แต่พอพอเก่งอยู่แหละ แต่มันตีช้าข้อเสียมัน อันนี้อิจิโกะหกดาวใครคิดเห็นไม่ตรงกับผมก็ไม่เป็นไรครับผม เพราะว่า มันไม่ค่อยเก่งจริงแหละแต่ผมให้มันอยู่ S เพราะว่าผมอวยอิจิโกะ <laughs> ต่อไปครับผมโจทาโร่โจทาโร่เอาหกดาว เป็นตัวที่เอาไว้ผ่าน Extreme Infinite กับ Extreme Story ได้ดีมากเอ้ยไม่ใช่ Extreme Story เป็นแบบพวกแบบผ่าน Story ดีเพราะว่ามันหยุดเวลาทั้งกว้างทั้งเร็วด้วยครับผมนะครับอัพถูกกว่าโกโจเยอะเลยครับผม โอเคต่อไปจะเป็นตัวอ่าไม่ใช่จะเป็นตัว <laughs> จะรีบไปเลยนะโจทาโร่ผมจะให้อยู่ tier S แล้วกันเนาะโอเค ต่อไปอิจิโกะห้าดาว เป็นตัวโอ้ผมว่าตัวเนี้ยมันใช้ได้อยู่นะมันใช้ได้มันมันพอผ่าน story ได้ผมจะให้อยู่ tier A แล้วกันอ่าผมไม่ให้อยู่ A แล้วกันเพราะมันยังเก่งอยู่ครับผม ต่อไปโจฮาโร่ห้าดาว มันเป็นตัวเพิ่มมันหยุดเวลา แต่มัน damage มันเบามากเลยนะ มันหยุดคือมันเหมือนโจฮาโร่ห้าดาวมันเหมือนไอโจฮาโร่ห้าดาวเนี่ยมันบวกหกดาวทุกอย่างเลยครับผมแต่ว่าแค่มันตีเบาแค่นั้นผมจะให้อยู่ tier B แล้วกันเนาะโอเค ต่อไปคิรัวห้าดาวอ่ะไป ยังามิไลท์โอ้โหยังามิไลท์นี่คือ มันก้ำกึ่งระหว่าง tier S กับ tier S บวกอ่ะเอ้ยกับ tier เอส เอส เพราะว่า มันก็ที่จะไฟ damage เนาะเพราะว่าเออผมให้อยู่ tier ไหนดีอ่ะ อ่าอันนี้แล้วกันอ่าโอเคเนาะ โกคูแบ็คพิงต่อไปให้ผมโกคูแบ็คพิงผมจะให้อยู่ tier C นะครับผมประตูเอ๊ะเดี๋ยว ก็มันก็ยังพอได้อยู่แต่ว่า เอ่อ tier B ก็ได้เพราะว่ายังตีแอร์ได้อยู่ครับผมยังเก่งอยู่ สำหรับผู้เล่นใหม่นะโกคูแบ็คผมแนะนำสำหรับผู้เล่นใหม่ แล้วสำหรับผู้เล่นที่มีตัวอะไรเก่งนั้นก็ไม่ต้องไปเอาโกคูแบ็คพิงก็ได้ครับผม ต่อไปโกคูสี่ดาวแบ็คโกคูแบ็คสี่ดาวผมให้อยู่ tier นี้ครับผม ต่อไปโคนันโอ้โหโคนันผมบอกเลย เป็นตัวที่มาเปลี่ยน meta แบบสุดๆเลย มันเป็นตัวที่ตีไกลมาก ตีแรงมากครับผมมันตีแรงมากโคนัน ใครที่ พอยังไม่มีตัวลง story ดีๆผมแนะนำสุ่มโคนันหรือว่าตัวที่มันชื่อเปเปอร์แล้วอย่างในเกมตัวนี้ ผมแนะนำเลยว่าเป็นอยู่ใน tier ที่ผมคิดว่าอยู่ควรมีครับผมเพราะว่าโคนันเนี่ย มันเก่งเวอร์ <laughs> มันเก่งมากครับผมนะโอเคต่อไปซาสเกะนะผมซาสเกะอ่าห้าดาวผมจะให้อยู่ tier tier B แล้วกันเนาะ มันยังพอผ่าน story เลยแหละเป็นสำหรับติวดิวสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับผม ต่อไปโกจิต้าโกจิต้าผมให้อยู่ อันนี้ตัวจริงๆตัวนี้ผมอวยด้วยแหละก็ตัวอวยก็ให้อยู่ A กันเนาะ <laughs> ต่อไปครับผมนามิอ่าไป tier C โบลี่ อ่าฮะโบรี่เป็นตัวปั๊ม damage ที่ดีครับผมเพราะว่าทุกๆผ่านไปแต่ละ wave เนี่ยมันจะ อ่า เขาเรียกว่ามันจะเพิ่ม damage ตัวเองไปเรื่อยๆใช่ไหมนั่นแหละผมว่ามันเป็นตัวที่ดีครับผมแล้วก็ปั๊ม damage ตีวงกว้างด้วยครับผมตีแอร์ตีพื้นหมดเลย ผมว่าอยู่ tier เอส เอส เป็นตัว tier high damage นะครับผมต่อไปยูโนะ โอ้ไปเลย C อันนี้ชื่อเลยนะอ่าในเรื่องนารูโตะจำไม่ได้แล้วอ่าให้อยู่นี้โอเค ต่อไปโอ้โห คุณซูซาคุ ไม่ต้องอธิบายเยอะเนาะเมตาไนท์ผมตัวเป็นตัวหุ่นยนต์ที่ขับได้ตีได้อ่ะอยู่ tier S เออไม่ใช่ S ดิ อยู่ tier must have ครับผมต่อไปมินาโตะ มาการมามินาโตะเนี่ยอ่าจริงๆแต่ก่อนมันเป็นตัวที่เราผมว่าเขาให้อยู่ tier S ไม่ก็นี่เลยเพราะว่าเป็นตัวตีพื้นที่โหดที่สุดแล้วครับผมแต่ว่าตอนนี้ด้วยการมาของหลายๆตัวเนี่ยทำให้มันแทบจะตก meta ไปแล้วครับผม ผมให้มันอยู่ tier A แล้วกันเนาะเพราะว่ามินาโตะเนี่ยจริงๆตอนนี้มันมี rate หนึ่ง extreme ใช่ไหมโซนที่ใส่ off กับมินาโตะเนี่ยมันพอใช้ได้แหละแต่ว่า มันก็ไม่ได้เก่งกับแบบขนาดนั้นอ่ะ <laughs> ใครที่แบบมีตัวตีพื้นห้าดาวโหดเช่นโคนันอย่างเงี้ยเอสคานออย่างเงี้ยไม่ต้องมาทำมินาโตะห้าห้าดาวหกดาวก็ได้ทุกคน มันไม่ดีเลยต่อไปมินาโตะห้าดาวผมผมให้อยู่ tier C ไปเลยปะ มากะอ่าอันนี้มากะห้าดาวผมให้อยู่ tier A แล้วกันเนาะเพราะว่ามันเป็นตัวต้นเกมทันกิลเมตรได้เหมือนกันนะแต่ว่าแค่มันตีช้ากว่าแค่นั้นเองครับผมตัวตีติดเลือดด้วยเนาะ ต่อไปมากะสี่ดาวผมให้อยู่ tier B ครับผมเนาะก็ไม่มันแค่ไม่แทบแตกต่างอะไรกันเลยตัวเนี้ยแต่แค่ตัวนี้มัน สี่ดาวตัวนี้มันห้าดาวสี่ดาวมันกากกว่าสี่ห้าดาวแล้ว ต่อไปเมกุมินไป tier C เหมือนเดิมครับผมมิสเตอร์มามามิสเตอร์ฟาเฟมแฟมหรือว่าฟามิโก้ไป ต่อไปครับผม โกโจซาโตรุ เป็นตัวอยู่เวลา infinite ที่นานแต่แพงครับผมแต่ว่า ถึงว่าจะผ่านไปกี่สมัยแทนถึงจะมีโจทาโร่มาผมว่า tier must have ก็เหมาะกับมันสุดแล้วครับโกโจเนาะ ต่อไปเนสโกจังเนสโกจังผมจะให้อยู่ tier B นะกันนะครับผมไป tier B เลยเพราะเป็นตัวตีคือมันมันเอาไว้ combo กับมากะได้นะเนสโกกับไอเนี่ย เอาไว้ combo กันได้ครับผมต่อไปเออร์วินดันโจ อ่าหัวหน้าเออร์วินเป็นตัว ปั๊ม damage ที่มีตัวเดียวในเกมไม่ใช่ปั๊ม damage buff damage ที่มีตัวเดียวในเกม ผมให้อยู่ must have ครับผมนี่หกตัวนี้นะครับ must have นะครับควรมีเนาะ ต่อไปเพนห้าดาวไปเลยซีอากาสะไปเลยเซสึไป ต่อไปเอสคานอห้าดาวผมให้มันอยู่ tier S ละกันอ่ะเพราะว่ามันเป็นตัวห้าดาวที่เพิ่ม damage ตัวเองได้ครับผมมันเพิ่ม damage ตัวเองได้เนาะเพราะว่า คือมันไอ้นี่แหละ ด้วยความที่ว่ามัน เอ่อ คือมันเพิ่ม damage ตัวเองได้แล้วมันก็ตีไกลเลยครับผมมันเป็นตัวห้าดาวไว้แหละคือถ้าให้เทียบระหว่างเอสคานอกับเมียโตะเนี่ยเอสคานอโหดกว่าแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผมโอเคต่อไปอ่าโบบิโตะ C ต่อไปอันนี้อะไรอ่ะ อ่าอาร์เชอร์ป่ะอาร์เชอร์อยู่ tier C เอ้ยให้อยู่ tier B ดีกว่า โอเคต่อมาต่อต่อไปตัวอะไรเอ่ยต่อไปเป็นเรนโงคุซังหกดาวนะผมผมจะให้อยู่ใน tier S นะครับผมเพราะว่ามันเป็นตัวตีติดไฟที่ผมกล้าพูดเลยว่าเรนโงคุซังเนี่ยเป็นตัวตีติดไฟที่ แรงที่สุดในเกมเลยนะ <laughs> มันตัวตัวติดไฟที่แรงมาก buff damage ทีนี่โหตีทีที่ damage เป็นแสนนะผมบอกเลยเรนโงคุแรงมาก ครับผมต่อไปเซนิสึไม่ต้องพูดเยอะไปลูฟี่ อันนี้เป็นลูฟี่ห้าดาวใช่ไหมผมจะให้อยู่ tier นี้เนาะโอเค ต่อไปเอสคานอเอสคานอปั๊มตังสี่ดาวผมจะให้อยู่ tier must have ใกล้ๆบูมาเลย ประมาณนี้โอเคนะครับผม ก็สำหรับใครที่ไม่มีบูมาก็ใช้เอสคานอก็ได้ใครที่ไม่มีเอสคานอก็ใช้บูมาก็ได้ครับสองตัวนี้อยู่ใน tier ใกล้ๆกันครับผม ต่อไปเกรเกรให้อยู่ tier C ครับผม ลูต่อไปลูฟี่ต่อไปลูฟี่อ่าสเน็กแมน ลูฟี่สเน็กแมนผมให้อยู่ tier S แล้วกันเนาะเพราะมันเป็นตัวที่ตีไกลมากครับผมมันเป็นตัวที่มาแทนมีฮอกเลยครับผมมันเก่งมากบอกเลยลูฟี่ tier S เนี่ยไอ้ลูฟี่ไม่ใช่ tier S สิ ลูฟี่เกียร์สิสเน็กแมนโอเคผมให้อยู่ tier S เนาะโอเค ต่อไปโกฮัง โอ้โหผมบอกเลยโกฮังเนี่ยเป็นตัวสามดาวที่โหดมากอะ ผมให้โกฮังอยู่ tier A เลยทุกคนเพราะโกฮังพันอันนี้เป็นตัวผมบอกกันว่าโกฮังเป็นสามดาวที่โหดมาก ผมไม่นะผู้เล่นใหม่อ่ะควรมีนะตัวเนี้ยควรมีเลย ตัวโหดมากครับผม จริงๆการเลยเพราะว่ามันโหดยังไงเดี๋ยวมันมีรีวิวแต่เยอะเลยอ่ะ <laughs> แต่ผมก็ทำรีวิวให้กันนะถ้าสมมติคนอยากเห็นโกฮังเยอะครับผม <laughs> ต่อไป S นะครับผม S อ่าให้อยู่ tier นี้ไปเนาะ tier C ต่อไป อ่าม็อบไซโคม็อบไซโคผมให้อยู่ tier C เหมือนกันครับผม จูโรโนจูโรโนผมให้อยู่ tier B เนาะโอเค ต่อไปอะไรทรังโอ้โหทรังผมให้อยู่ tier A ครับผม มันเป็นตัวตีพื้นที่ยังพอใช้ได้อยู่ครับผมทรังยังพอใช้ได้อยู่เหมือนกันนะ จามันบูว่า tier C ต่อไปครับผมต่อไปโกคูหกดาวหรือว่าโกคูซูเปอร์ไซยา God ใช่ปะคนเรียกกันอย่างนี้ใช่ปะโกคูซูเปอร์ไซยา God นะผม ผมจะให้โกคูซูเปอร์ไซยา God อยู่ tier อ่า must have เลยครับผมเพราะเป็นตัวตอนนี้โกคูซูเปอร์ไซยา God อะเป็นตัวที่ ลง infinite ได้โหดมากครับผมเพราะว่าด้วยจากที่ damage มันไปแสนห้าถ้า buff แล้วนะเป็นแปดสิบแสนห้าแถมตีก็หกวิเนี่ยเพราะว่ามันเป็นอะไรที่โกงมากครับผมต่อไป คือว่าตัวเนี้ยอยู่ใน meta อีกยาวนานครับผมต่อไปฟิเซอร์ห้าดาวโอ้ไม่ต้องพูดเยอะครับผมไป C ต่อไปทันจิโร่ไม่ต้องพูดเยอะเหมือนกันครับผม นัสึให้อยู่ tier B เนาะ ใครที่ยังพอจำนัสึได้อยู่ก็นั่นแหละยังเก่งอยู่ครับผมแต่แค่แพงไปนิดนึง ต่อไปนางาโตะ โอ้โห นางาโตะเหรอ ผมให้อยู่ tier C แล้วกัน เห็นเนาะ ต่อไปโทกะจังโทกะจังผมให้อยู่ tier B เหมือนกันครับผมเอาไว้ combo กับเนสโกะได้นะผมเอาไว้ข้างๆกันเลยเนี่ยสามตัวนี้ครับผมเนี่ยนะถ้าผมเอาชีอยู่ตัวนี้สามารถ combo กันได้ครับผมต่อไปโทนี่สตาร์ค ไป ต่อไปจะเป็นตัวของอัปเดตใหม่ผมเนี่ยคือทัตสึมากิจังนั่นเองทัตสึมากิจังผมจะให้อยู่ tier จริงๆมันก้ำกึ่งระหว่าง A กับ S นะเพราะว่าเป็นตัวตีพื้นแต่มันตัววางพื้นที่ตีแอร์ได้อะ ผมให้อยู่ R A แรกๆเลยอะประมาณนี้ครับผม ต่อไปนะครับผมรอมัสแตงผมให้อยู่ tier S เหมือนเดิมครับผมมันตัวตีพื้นที่ เอ้ยไม่ใช่ตัวตีพื้นสิมันเป็นตัวตีแอร์ที่ตีหนึ่งวิอัพเต็มตีหนึ่งวิตีติดไฟตีเร็วนั่นแหละ กูคูห้าดาวไปซีซีเพราะว่าฮอผมให้อยู่ tier C เหมือนกันนะผม แต่อยู่กลางกลางๆหน่อยเพราะโอฮอก็เก่งอยู่เนาะ มาเจเรนมาเจเรนอ๋อไป tier C เหมือนกันครับผมจิระยะ จิระยะผมให้อยู่ tier อ่า A แล้วกันเนาะเพราะว่าเป็นตัวตีพื้นที่ตีไกลครับผมตีไกลตีเร็วตีแรงครับผม นั่นแหละเนาะใครที่มีจิระยะบ่อยก็น่าจะรู้ต่อไปคุมะ คุมะเนี่ยจริงๆมันเคยเป็นตัวที่โหดแต่ก่อนนะจริงๆแต่ก่อนคุมะควรอยู่ tier must have ด้วยซ้ำผมแต่ว่าตอนนี้ ด้วยการมาของโกคูโคนันหรือโกโจอะไรทุกอย่างตามโกโจไม่เกี่ยวสิการมาของหลายตัวทำให้คุมะเนี่ยผมให้ลดอยู่แค่ tier S S นะครับผม เนาะก็ยังเก่งอยู่แหละยังเก่งอยู่ tier S S โหดเลยนะ ต่อไปโซโลวาโนโซโลวาโนผมให้อยู่ tier B แล้วกันเนาะ ต่อไปโจเซฟโจสตาร์ผมให้อยู่ tier B กันนะผม ต่อไปพ่อคิรัวซิลเวอร์ซิลวาโซดิกอะไรสักอย่างเนี่ยโอเค ผมจะให้ซิลเวอร์โซดิกอยู่ tier A แล้วกันเนาะยังเก่งอยู่แหละ ยังเก่งอยู่เพราะไม่ตัวถ้ามาเต็มเสร็จปุ๊บ มันตีพื้นแล้วมันก็ตีแอร์ได้ด้วยครับผมกับอ่าแบบอ่าเจ้าอ่าซิลเวอร์โซดิกหรือว่าซิลเวอร์เอ็กของเรานั่นเองครับผม ต่อไปโกฮังโกฮังผมให้อยู่ tier A แล้วกันเนาะ โอเค ต่อไปครับผมต่อไปอะไรเอ่ยต่อไปเวจิต้าเวจิต้าผมให้อยู่ tier C ครับผมเดกูห้าดาว tier C เหมือนกันครับผมต่อไปหนวดขาว tier C เหมือนกันแต่หนวดขาวหกดาวเนี่ยอันอันนี้ก็คือห้าดาวนะแต่หนวดขาวหกดาวผมให้อยู่ tier B เนาะ โอเคต่อไปวิชจริงๆวิชทุกคนอยู่ใน tier PVP อ่ะแต่ผมให้วิชอยู่ B แล้วกันเนาะ ต่อไปอ่ามีมิลิโอดัสห้าดาวผมให้อยู่ tier C แล้วก็ต่อไปคิราชิคังเงะตัวที่ได้จากไทเอลสองผมให้อยู่ tier B เหมือนกันเนาะ อ่านาโตะห้าดาวผมให้อยู่ tier C เหมือนกันโอ้โหหลังๆนี่เริ่มกากแล้ว ต่อไปอ่าคาคาชิเอาไป tier C โอ้โห tier C โคตรเยอะเลย ต่อไปดีโอดีโอผมให้อยู่ tier ใกล้ๆโจฮาโร่เนาะอยู่ tier B กันเนาะโอเค ต่อไปมีฮอกผมให้อยู่ tier C ครับผม ลูเกียวหกดาวลูเกียวหกดาวผมให้อยู่ tier A อ่า B แล้วกันโอเค B ประมาณอันนี้กันโอเค ลูเกียวห้าดาวไม่ต้องพูดเยอะครับผมเบียคุยะให้อยู่ tier C เมอร์ลิน คือเมอร์ลินเนี่ย มันเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะอ่า buff ดาวอ่ามันคือมัน buff ระยะได้แหละก็คือเป็นตัวสาย buff เหมือนกันแหละถ้าผมสาย buff เนี่ยแต่ตัวเนี้ยมันไม่ได้มันไม่ได้เป็นขนาดนั้นนะมันไม่ได้อยู่ tier must have นะแต่ว่าผมจะให้มันอยู่ tier A แล้วกันเนาะเมอร์ลิน มันไม่ได้เก่งมากอะ <laughs> ต่อไปอ่าหลวงปู่เนเทโร่เป็นตัวปั๊ม damage ที่ มันโกงนะเนเทโร่ว่ามันโกงเอาเรื่องอย่างในเฮโร่เนี่ยแต่ผมจะให้เนเทโร่นะครับอยู่แค่ tier A แล้วกันเนาะโอเค ก็ตารางก็แค่ประมาณนี้นะครับผมประมาณนี้เนาะ นี่เลยครับผมตารางสำหรับ All Star Tower Defense ในปัจจุบันนี้ครับผมก็ใครที่อ่าอยากได้อ่า อ่ารูปภาพเต็มๆเนี่ยก็ลองสามารถหยุด cap อ่าหยุดดูได้นะว่ามีตัวอะไรบ้างผมเลือกให้ดู R S S mini แล้วก็จะมีนี่ C ประมาณอ่าประมาณนี้เห็นไหมอ่าผมเลื่อนให้ดูเนาะ ก็แล้วผมก็สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบหรือจะกดไลค์ subscribe กดกระดิ่งผมด้วยครับก็ see you again ครับผมเอาไว้เจอกันคลิปหน้าผมสวัสดีครับครับผม